ฝ่ายเริ่มเคลียร์ก่อนนะครับในครึ่งหลังแล้วก็เคลียร์แล้วก็ลูกนี้โอ้โหตรงประตูแต่ประตูก็ปัดแปะออกมา ไปนะครับไหลอ้าวโดนดักไว้ได้สกายซิลเวอร์จ่ายทะลุไปตรงกลางโอ้มีตัวสุดท้ายยังดักเอาไว้ เอาเล่นเลียนมาดึงบอลยังอยู่ ฝ่ายออกข้างลูกนี้อ้าวหลุดไปแล้วก็ยิงโอ้โห ไม่ตรงกรอบ
มันยิงเหมือนไม่ตั้งใจยิง
แต่มันยิงดี
ยิงลูกไปพุ่งน่ากลัวเลย
ถ้าลูกไหนซัดเต็มข้อลูกนั้นมักจะเข้าประตู
โดยตั้งเตะ จากประตู ได้มาลูกนี้อ้าวจับบอลแล้วหลุดออกไป ทุ่มคืนนะครับทีมน้องแอน ชิปเปิดมาลูกนี้พักอกอันนี้เมื่อกี้พักพุงเอาพุงพักบอล บางเบียดบางกันอยู่แล้วยังไม่ออกครับเอายงไปเอาลูกนี้ ฟาวครับ ลูกตั้งเตะแล้วก็ฟรีคิก ฟรีคิกฟรี ฟรีไม่เสียตังค์ ผู้ตัดสินบอกให้ถอยนะครับเนนคำบอกถอยถอยถอย เลียดไปลูกนี้อ้าวยังอยู่ยังไม่ออก จ่ายตัดมา เปิดลูกนี้มงโอ้โห แต่มงกดไม่ลงนะครับเป็นลูกตั้งเตะจากประตู โอ้จังหวะเติมเข้ามานะครับ โอ้จังหวะแหมวิ่งเปลี่ยนทางนะครับมาแล้วก็มาเปิดให้เพื่อน ผู้เล่นหมายเลข5นะครับ เห็นตัวใหญ่ๆแต่วิ่งเร็วกันนะครับ กายซิลเวอร์เปิดลูกนี้ ตกพื้นแล้วก็ปล่อยออกไป ลูกนี้ยังอยู่เจ้ ลูกนี้ อ้าวบอลไป ทัชผู้เล่นนะครับ กาซิลเวอร์เล่นเลียดเลยลูกเตะมุมลูกนี้เตะไปอัดอีกแล้วก็ปล่อยออก ได้ทุ่มอยู่ ทุ่ม ง่ายๆมาให้เพื่อนจ่ายคืนหลัง เตะอัดลูกนี้บอลอยู่ครับยังอยู่ที่อ้าวเตะลูกนี้อ้าว ทีมน้องแอนได้ทุ่ม ทุ่มเร็วมาเลย เปิดโด่งลูกนี้ เกี่ยวบอลลง โอ้ยโดนดักเอาไว้ได้นะครับแม่วิ่งเข้ามาสกัดเอาไว้ก่อน ยังได้เตะจากมุมนะครับทีมน้องแอน บอลชิปเข้ามาโดนดักเอาไว้ออก ได้เป็นฝ่ายทุ่มเข้ามานะครับทีมน้องแอน ทุ่มเข้ามา ยิงไปทัชผู้เล่นนะครับไปทัชลูกนี้ได้เตะมุม นะครับเป็นตัว เปิดขึ้นมาลูกนี้ ดีดกลับแล้วก็ยังไงครับยังอยู่จ่ายเข้าไปอีกทีหนึ่ง เรียกโอ้ลูกนี้
ฟิล์ม ฟิล์ม ดูรองเท้า
ดักบอลไว้ได้
ไปดำอ่ะ
บอลอยู่ที่ทีมน้องแอน ยิงลูกนี้โอ้โหประตูปัด โอ้ยิงตรงกรอบแล้วผู้รักษาประตูปัดออกไป
<coughs> เหมือนเป๊ะเลยไอ้เหี้ย
ยังได้เตะจากมุม
หืม
เปล่ารองเท้าเหมือนของเกมนี่
เท้าไฟดำอ่ะ
อืม
ดีตรงนี้อ้าวไม่โดนบอล บอลยังอยู่ที่จิ้มไปให้เพื่อน ผู้ตัดสินบอก อ๋อแต่จังหวะจิ้มบอลทางด้านหลังนะครับมาแซะทางด้านหลังนะครับผู้ตัดสินเลยให้ฟาวล์
เหลืองเลยเหลืองเลยเหลือง
ทางกำแพงนะครับ3 คน
ศาสตร์
ยิงไปลูกนี้โอ้โหประตูรับได้
อะไรอ่ะ
นกใครอ่ะ
มันเป็นอะไรแน่เลยอ่ะ
ไม่ใช่หรอกนกเลี้ยง
ไม่ใช่นี่แหละมันเป็นอะไรแน่
ไอ้เหี้ยบินหากูก่อนเลย
แล้วบัตรทำไมอ่ะ
บาดเดกูไม่ชอบไอ้เหี้ยเกิดบินมาไอ้นี่กูไงอ่ะ
เอาละครับ
นกกระทองร้องฮู้อ่ะ
ไอ้เหี้ย
มองหาเพื่อนจ่ายเข้ามา
ไอ้เหี้ยแกมาหัวล้อเลยนะแต่ไม่จับเลยนะไอ้เหี้ย
ข้างบน
หัวกูกำลังถ่ายกล้องอยู่
เมื่อกี้ข้างบนต้องชะงักนะครับนกขุนทองบินใส่ตากล้อง ทีมไปลูกนี้ยังอยู่นะครับ จ่ายก็เอาดักไว้ได้แล้วก็ออกนะครับทีมน้องแอนได้ทุ่ม
แม่เราไปคืนเขา ไปเก็บข้างล่างผมไม่นี่อยู่
ทุ่มเข้ามา กับบอลแม่เกี่ยวบอลลงไม่ได้จังหวะนี้หลุดออกไป
เนี่ยแทนที่จะลงไปข้างล่างเอามาปล่อยมันไว้ตรงนี้อีก
ไม่ใช่
ทำไมหัวมันม่วงอ่ะ
มันไม่สบาย
ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบ
นั่นแหละก็มันไปปล่อยไว้ตรงนู้นก็ได้ตรงไหนก็ได้
แสดงว่ามันลำบากไง
น้ำบามก็ช่วยมันดิเฮีย
มันลำบากอยู่เอ้ย มันไม่ค่อยสบายเปล่า
ว้ายเหี้ย
เอาไปเก็บดีๆเคมไอ้เฮียกูทำงานอยู่ก็เล่นกันไปได้ว่ะ
เข้าไก่เนี่ย
เอานะครับลูกนี้ โอ้โหบางบอลยังดีดไปดีดไว้ยังไงฮะพักอก ไปเอง ยิงลูกนี้แม่ไม่ตรงกรอบเข้าหน้าต่างไป
เอาไปวางไว้ตรงไหนก่อนไหม
เออไอ้ห่าคนทำงานอยู่ก็เล่นกันอยู่นั่นน่ะ
ด่าผมเหรอ
ด่าหมดอะ
ด่าพี่ออมเลยนะ
หมดอะเอ้ยมีเกี่ยว
กลัวนกเหรอ
ไม่ได้กลัวพี่มัน
ไม่ใช่พี่จังหวะผมถ่าย
ไม่ตั้งตัวพี่
ตกใจไง
ผมไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็มันบินมาอย่างเงี้ยพี่
สะบัดเลย
อ้าวลูกนี้ยังไงครับยังไงยังไม่ออกยังไม่ออกจ่ายมาทะลุมาตรงกลางเอาดักไว้ได้ ชิปไปลูกนี้ ผู้เล่นหมายเลข5นะครับทีมน้องแอน ยิงซ้ายไปโอ้โห โอ้ไปทัชผู้เล่นนะครับยังได้เตะมุมนะครับทีมน้องแอน โอ้ไปทัชผู้เล่นเนี่ย ลูกนี้วิ่งเข้าฮอตนะครับสไลด์นี่ถ้าสัมผัสบอลนะครับแม่
อ่อนชิบหายเลย
อ่อนเฮียคนสนใจอยู่กับกล้องไอ้เฮียเกิดมันวิ่งมาฉกหน้าฉกตากูทำ
ถือว่าเป็นลูกอันตราย
ไม่เมื่อกี้พี่นึกว่าใครโยนผ้าขึ้นมารู้ป่ะจริงๆนึกว่าใครโยนผ้าอะไรขึ้นมาที่ไหนแล้วเอาไอ้สัตว์นกด้วย
ไง ถูก ถูกพี่
เอาละครับลูกนี้ออกไป ของหาทุ่มแล้ว หลายบาลูกนี้เจ็บแล้วเล่นสองโอ้โหจังหวะเดียวแม่ ผลดักไว้ได้นี่ครับ นักเตะผิวหมึก
เท้า มือ
อ้าวลูกนี้ฟาว มีการเปลี่ยนตัวครับ สกายซิลเวอร์
เต้นรำเหรอ ฮาเลมเช็คเหรอ
สัตว์คน ไม่ได้ตั้งหลัก
ฮาเลมเช็ค
แล้วบินเข้าไหนเข้าบินเข้าลูกตากูไอ้เหี้ยมึงบ้าเปล่า
ฮาเลมเช็ค
กูฮาเลมเช็คใส่เลยไอ้เหี้ย
เอาละครับ ยิงติดกำแพง ยิงอัดเข้าดากยังตักเลย <laughs> ยัง1-0อยู่นะครับทีมงานยังนำสกายซิลเวอร์อยู่ในการแข่งขันในครึ่งหลังแล้ว ตั้งแต่จากประตู น้องแอนเปิดมาลูกนี้ โอ้โหพักด้วยขาหน้าขาบอลลงจ่ายตัดเข้าไปจิ้มมาแน่ลูกนี้เกี่ยวบอลไม่ติดนะครับ ตับบอล แต่ก็ไป ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบ ตั้งเตะจากประตู เปิดโด่งมงตั้งลงมาเข้ามาบอลจิ้มไปลูกนี้ ยังไม่ออกอ้าวโดนจิ้มไป ได้เตะมุม ชิปมาลูกนี้ประตูปัดนะครับยังไง โอ้ยโดนดักโอ้โหแต่แม่บอลไป เหมือนกับกึ่งปั๊มบอลกันครับจังหวะเมื่อสักครู่ ให้มาม้วนตัวไปจ่ายทะลุลูกนี้จับบอลแต่โด่งโอ้โดนสกัดไว้ได้ บอลลงเอาบอลลงพักอกยังอยู่นะครับ ชิปไปลูกนี้เอาตัดทะลุมาได้ ยิงลูกนี้ติดนะครับโอ้โห ยังได้เตะมุม
ก็หนูเนี่ย
ถ้าไม่ติดไอ้นั่นนะประตูเต็มเลยนะ
ไอ้เบอร์14ยิงเองสวยกว่าอีก ไอ้นุ้ยยิงเองสวย จังหวะมันโล่งๆกลางประตูอย่างนี้
ลูกเตะมุม ไหลมายิงติด ยังไงครับ อ้าวลูกนี้ ยังได้ทุ่มอยู่ หลอด ทุ่มเข้ามา เล่นง่ายๆชิปไปลูกนี้ ยิงไม่ตรงกรอบ ตั้งเตะจากประตู เปิดโด่ง อ้าวเกี่ยวบอลไม่ถึงนะครับลูกนี้ ตั้งเตะจากประตูของทีมน้องแอน
ตัวเดียวกูเลยนี่หว่า ตัวเดียวกัน
เป๊ะเลยนี่ตัวเดียวกันเป๊ะเลย
เปิดโด่งมา พักอก ดีดเข้าไปลูกนี้จังหวะนี้ ยังอยู่ไหลไปลูกนี้ประตูปัดโอ้โหยังไม่ออก ยิงไปติดประตูยังอยู่ยังไม่ออกโอ้โห โอ้ยิงไปอัดผู้รักษาประตูนะครับลูกนี้ ทุ่มเข้ามา ประตูรับไว้ วางบอล จิ้มไว้ ยังอยู่สกายซิลเวอร์อ้าวโดน สกัดลูกนี้แม่ไม่ถึงเพื่อน ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบ ประตูตั้งเตะสกายซิลเวอร์ จิ้มออกข้าง ยิงอัดลูกนี้ถึงประตูฟางบอลยาวมาเลย ดีดลูกนี้ครับ ยังเข้าไปเอาบอลได้ ไหลไปแล้วก็แปะลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห แม่เห็นเลยนะครับว่าโอ้โหเติมเข้าไปอยู่ที่เสาสอง แม่มันรู้กันนะครับเพื่อนนี่แปะเข้าไปให้แล้วก็เข้าไปแบบ
ไอ้นี่เล่นไอ้นี่เล่นกัน
แม่ เต็มเลยนะครับลูกนี้2-0นะครับ น้องทีมน้องแอนนำสกายซิลเวอร์นะครับ ยิงลูกนี้
อ้าว
อ้าวเข้าไปครับ โอ้โห ยิงมาโอ้โหประตูลูกนี้ โอ้โหงงเลยครับยิงลูกนี้เข้าไปฮะ อ้าวตามมาเป็น1-2 2 ประตูได้แป๊บเดียว โอ้นานๆจะได้เห็นทีนะครับยิงแหมเขี่ยแล้วยิงเข้าเนี่ย ยิงฉลับเอาอยู่ถูกประตูลูกนี้ถ้าฉลับแล้วประตูจะเสียจังหวะนะครับ ไปลูกนี้ ชิปโด่งมา ตูรับ ไหล นี่ครับชาวต่างชาติ ยิงลูกนี้โอ้โห2-1นะครับ จากตรงกลาง ยิงลูกนี้โอ้โหเต็มหน้าอกเลย ถ่ายนะครับเล่นลูกจังหวะนี้เข้าไป ประตูโอ้โหเซฟ ได้เตะมุมนะครับโอ้โหไหลเข้าไปวิสวยนะครับแม่แต่ประตูเห็นนะครับ
เนาะ ถือว่าโกก็เก่งนะนี่
ประตูที่ super save เลยนะครับจังหวะนี้ ทีมน้องแอนนะครับได้ตั้งเตะเล่นสั้นๆ ทีกลับมาไก่ซิลเวอร์ดักไว้ได้อ้าวไปแล้วครับได้โต้กลับ โอ้วิ่งมาแล้วก็เปิดเข้าไปประตูปัดไว้ได้ ปัดเลียดๆเลย เอาไปแล้วครับ เปลี่ยนข้างเลยลูกนี้ คืนมา เปิดลูกนี้เอาสกิดเอาประตูโอ้ย ลูกนี้ฟาวล์ก่อนแล้วนะครับฟาวล์ก่อนนะครับแม่ถ้าชนผู้รักษาประตูนี่ฟาวล์แน่นอน สกายซิลเวอร์ได้ทุ่มเข้ามา เปิดเอาข้างไปลูกนี้อ้าวโดนจิ้มหมูแย่ไว้อ้าวอีกที่หนึ่ง ยิงลูกนี้โอ้โห ไม่เข้าครับชนแล้วเด้งออกมา ไม่เข้านะครับโอ้โหชนคานแล้วเด้งลงพื้นแล้วออกมา แล้วก็ได้ฟาวล์นะครับทีมน้องแอน ชิปมาลูกนี้เอาบอลให้เพื่อนแล้วก็ โดนสกัด ชิปตัดออกมา ยังได้ทุ่มอยู่นะครับทีมน้องแอน2-1นะครับทีมน้องแอนยังนำสกายซิลเวอร์อยู่ ยิงลูกนี้โอ้โห ไม่ตรงกรอบ แต่ประตูก็เห็นนะครับกระโดดเหินไว้เลยรอไว้เลย เข้าตรงกลางมาเอาโดนดักเอาไว้ เติมเข้ามา ผู้ตัดสินมองเป็นการขัดขวางการเล่นนะครับตรงนี้เลยให้ฟาวล์ไป
จริงๆบอลเวลาเขาปั่นแล้วยกขาค้างไว้อย่างเงี้ยถือว่าไงว่าฟาวล์
นึกออกไหม
แค่วางไว้เฉยๆแต่เขาวิ่งไปชนขาก็ฟาวล์
ลูกนี้ ชิปแล้วก็หาไม่เจอ
ชิบหาย
คือว่าจะชิปแล้วมันไม่ตรงกรอบมันหายไปจะบอกว่าชิปแล้ว
หาย
มันหายไปก็
ชิบหาย
เดี๋ยวฟังแล้วจะเอ๊ะมันยังไง สายซิลเวอร์ไหลมาลูกนี้ยิงไม่ตรงกรอบเหมือนกัน ตั้งเตะจากประตู2-1เป็นลูกตั้งเตะนะครับ เวลาเหลืออีก2 นาที ชิปมาลูกนี้เอาบอลลงโอ้โหตัวพิงได้ดียิงลูกนี้อ้าวเข้าไปครับ โอ้ขึ้นนำเลย เป็น3นะครับ3-1นะครับทีมน้องแอนขึ้นนำสกายซิลเวอร์ โอ้โหจังหวะจะเสียนี่ก็ง่ายนะ โอ้จังหวะจะเสียนี่ก็เสียง่ายเหลือเกินจังหวะนี้ ยิงอีกแล้วยิงติด บอลอยู่ที่ผู้รักษาประตูนะครับโอ้โหขึ้นมาสูงเลย ทะลุประตูกลางออกข้างลูกนี้ไม่ทันนะครับแม่ ทีมน้องแอนได้ทุ่ม3-1แล้ว เปิดชิปโด่งเข้ามาเอา คืนหลังมา ยิงไกลไม่ตรงกรอบ เปิดมงสกัดไว้ผากอกลูกนี้อ้าวดีดออกด้านข้าง โดนสกัดไว้นะครับทีม น้องแอนนะครับ ไปได้ทุ่มเข้ามา ดีดส้นโอ้โห ไม่พอดีช่องเลยดีดส้นลูกนี้ ไหลมาดีดโอ้โหจะสะกิดให้เพื่อนนะครับแต่ลูกมันเบาไปอ้าวลูกนี้ออกข้างสกายซิลเวอร์ได้ทุ่ม คืนหลัง ไปมา เวลาในสนามหมดลงแล้ว ผู้ตัดสินทดเวลาเจ็บ2 นาที ดีดมาไม่โดนไข่แล้วมาถึงนะครับ เอานะครับผู้เล่นหมายเลข5ไหลเข้าไปตรงนี้เอ้ย <laughs> ไม่รู้กันเพื่อนไม่วิ่งนะฮะ คุณกุ๊กกุ๊กไก่ไก่ไก่กุ๊กกุ๊กไม่ได้วิ่ง ชิปไป ไหลเข้ามาหมายเลข4จ่ายทะลุมาหมายเลข5ลูกนี้ ยิง อ๋อสกัดออกได้ดีมากครับลูกนี้ โอ้ลูกนี้สกัดออกได้สวยจริง ทีแรกผมนึกว่าจะยิง ทีมงานได้ทุ่มเข้ามา เปิด พุ่งมาให้เพื่อน เปลี่ยนภาคเลยภาคออกมาบอลลงแล้วลูกนี้แม่ถึงประตู โอ้จังหวะบอลลงแล้วมันเด้งนะครับเอาลงไม่ดีเท่าที่ควร จ่ายไปลูกนี้เอาหลุดออกข้างไปอีก ไปซินเวอร์นะครับโอ้ทดอยู่ในช่วงทดเวลาเจ็บนะครับ3-1แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับก็เป็น